สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริง ๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน หนึ่ง วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆ รถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรง ต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วง ซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไร ให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับ วันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมมาพบกับ สอง คันนี้นะฮะ PCX กับ Click หนึ่งร้อยหกสิบ เดี๋ยวจะมาขายราคาเท่ากันเลยแต่ก่อนอื่นนะครับผมหลายคนบอกเฮ้ยทำไมถึงราคาเท่ากันได้นะฮะอันนี้มันโอ้โหอ่าเรียกว่ามันเป็นผ่านมาเป็น gen สอง gen แล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวบอกให้เลยว่าทำไมน้องเขาถึงมีดีอะไรนะครับผมมาอ่ะอันดับแรกเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรีวิวน้องเขาก่อนเลยก็ได้นะฮะอันดับแรกเลยนะครับผมคือ PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ โฉมนี้นะฮะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับแล้วก็เป็นสีขาวส้มแท้นะคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งนะสีขาวส้มแท้นะครับตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมมาเป็นไฟสองชั้น รูปร่างหน้าตาเขาจะคือคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่ามันร่วมสมัยมากๆ ตัวนี้นะฮะจะอยู่ยุคไหนมันก็ยังดูเป็น PCX ที่สวยมากๆอยู่นะครับคันนี้เนี่ยสภาพหนึ่งในพันคุณผู้ชม ที่ผมบอกว่าหนึ่งในพันเนี่ยนะฮะไม่เวอร์เกินจริงเลยครับคุณผู้ชม ยุคนี้หาได้ไหมครับไม่เท่านี้ครับ เดี๋ยวให้ดูฮะปึ๊บเปิดมาก่อนนี่โอ้โหอนาล็อกนี่ก็เท่ด้วยนะอ่ามันลงตัวจริงๆนะแล้วใช้ แอล ซี ดี ได้แบบน้อยมากๆ ผมชอบอะไรที่เป็นอนาล็อกนะครับมันทนมากๆนะฮะวิ่งแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วเบาะดูดิฮะสวยอลังการมากงานตัดเย็บนี่ฮะแล้วเปิดค้างแน่นตึ๊บนี่คุณได้ยินเสียงไหมนี่อย่างนี้ฮะ ล็อกค้างอย่างนี้ได้เลยนะครับคือแน่นมากแทบไม่ได้ใช้แล้วคุณดูใต้เบาะครับ สวยอลังการนะครับผม book service มีด้วยอีกนะฮะนะครับผมเขา ใช้สังเคราะห์ร้อยตลอดนะครับ รอบแรกเนี่ยเขาเข้าศูนย์ตอนพันโล run-in นะครับ หลังจากนั้นเขาสังเคราะห์ร้อยตลอดไม่ได้เข้าศูนย์นะครับผมรถมือเดียวคุณผู้ชมปี สองพันสิบเจ็ด ตัวสุดท้ายนะฮะ แม้กระทั่งแผ่นป้ายป้ายคำเตือนแผ่นป้ายต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะครับ อันนี้คือเดิมแท้โรงงานนะฮะอ่ะก็ค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับ สภาพชุดสีเป็นขาวมุกแล้วเงาฉ่ำคือตอนไปรับเนี่ยจอดอยู่ในบ้านจอดอยู่ในร่มตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นชุดสีของเขาเนี่ยจะเดิมสนิทเลยเนี่ยแผ่นป้ายคำเตือนยังอยู่เลยชิวหน้าก็ชิวเดิมมีรอยขนแมวนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับอ่ะแล้วก็เบรกต่างๆนานาเนี่ยนุ่มลื่น smooth smooth สุดๆไปเลยนะฮะปลอกแฮนด์ผมเปลี่ยนให้ใหม่ไปเลยนะครับผมของเก่ามันเริ่มกระด้างเริ่มแข็งบ้างนิดหน่อยนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นี่ฮะเบรกครับเลียได้แบบนี้เลย smooth smooth ได้ยินเสียง stopper ไหมฮะ เห็นไหมฮะโหเสียงสป๊อป stopper แน่นๆเลยนะครับผมยางหน้าหลังผมขอเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับของเดิมดอกยังลึกอยู่แต่ว่ามันเริ่มแห้งแล้วเริ่มแข็งขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเปลี่ยนนุ่มๆไปเลยเป็น tubeless ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับหรือรอยขีดข่วนมีบ้างแต่น้อยมากๆนะครับคุณผู้ชมถือว่าน้อยมากๆนะครับอันนี้อยู่ในเกรดที่ว่าคุณเอาไปสะสมหรือจะใช้งานร่วมด้วยก็ได้ตำหนิที่เห็นหลักๆก็คงจะเป็นตรงนี้นะฮะที่เป็นรอยหินดีดแบบชัดเจนนะครับหินมาโดนเปาะไปอย่างนี้นะฮะยางหลังเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วท่อพ่นกันสนิมนะฮะตรงปลายท่อให้เรียบร้อยนะครับนอกนั้นก็ท่อเดิมหมดเลยชิ้นสีส้มยังสดอยู่เลยคุณผู้ชมดูดิแล้วตัวนี้นะอะไหล่เพียบนะคุณผู้ชมทั้งของแท้ของเดิมของแต่งนะครับอัปเกรด performance นู่นนี่นั่นเพียบนะครับผมแล้วไฟหน้าเขาได้ แอล อี ดี lamp มาเรียบร้อยแล้วนะฮะส่องสว่างไกลชัดเจนนะครับสิ่งที่มันทำให้เป็น คำว่า PCX ยังไงก็คือ PCX ครับผมเหมือนคุณเอา Accord นะเอา Accord กับตัว Civic นะครับผมมาเทียบกันยังไง Accord กับ Civic มันก็คือตัวตนของมันเองนะครับข้อดีของ PCX ตัวนี้เนี่ยคือมันซ่อมถูกอะไหล่เพียบศูนย์บริการเยอะมากๆนะครับผมซ่อมถูกกว่า gen ใหม่ๆด้วยอันนี้บอกเลยนะฮะไม่มีระบบอะไรซับซ้อนเป็นรถที่แบบเชื่อใจได้มั่นใจได้ใช้แบบยันลูกหลานบวชได้นะครับผมเบาะที่ให้มายาวสิ่งที่คลิกให้ไม่ได้นะครับก็คือเบาะนี่แหละฮะมันยาวขนาดที่ว่าบางคนเนี่ยซ้อนสามกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมอ่าแล้วเบาะเขาดีด้วยนะครับแล้วเป็นตัวแบบเหมือนเขาออกแบบมาใหม่ตั้งแต่ตัว generation นี้แล้วนะที่เบาะมันจะลาดลงมาอย่างเงี้ยคนตัวไม่สูงมากก็ขี่ PCX ได้อะคิดดูแล้วกันนะครับแล้วคุณดูสภาพรถคันนี้นะผ้าเบรกเนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะเหลือยังไงนะครับแน่นๆเต็มๆนะฮะแข้งเครื่องสวยนะครับอย่างเงี้ยถือว่าไม่มีขี้เกลือนะฮะอ่าสภาพค่อนข้างดีใช้ได้นะครับดอกยางลูกยางยังใสนะครับผมแข้งเครื่องอันนี้สวยเลยแล้วเดิมด้วยนะคุณผู้ชมไม่มีการแตกหักใดๆมาทั้งสิ้นนะอ่ะเนี่ยฮะพวกชิ้นชุดสีต่างๆสวยโช้คไม่มีรั่วซึมคุณดูดิสีโช้คอะรถมันใช้น้อยอะกับใช้มาเยอะอะมันดูมันรู้เรื่องเลยอันนี้คือเงาแวววาวเลยสวยงามนะครับแล้วนี่เดี๋ยวผมมุดส่องให้ดูนะฮะนี่ครับ นี่ฮะภายในโครงสร้างเนี่ยมันดูแลมาดีจริงๆคุณผู้ชมรถทะเบียนกรุงเทพด้วยรถมือเดียวด้วยนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเออ ราคาเนี่ยอาจจะสูงกว่ารถที่แบบเน่าๆเยินๆนิดนึงนะครับแต่บอกได้เลยครับว่าอือหือใครที่เอาไปสะสมหรือเอาไปใช้งานเนี่ยใช้แบบสบายใจแน่นอนคุณดูสวยงามดิสวยไหมนะฮะ นะครับใหม่มากๆนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูกันนะครับว่าเครื่องดีขนาดไหนนะ อืม จับถ้อยเสียให้ดูนะครับ มา กำสตาร์ท นี่ฮะแล้วเป็นแฮนด์บาร์เปลี่ยนง่ายคุณผู้ชมอยากเปลี่ยนแฮนด์สูงแฮนด์ต่ำคือมัน adapt ได้เยอะค่อนข้างมากมากกว่าคลิกแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นแฮนด์บาร์แบบนี้ควบคุมง่ายสบายไหล่สบายหลังแล้วคุณดูพักเท้าครับคือคุณออกทริปยังได้เลยแล้วคุณวางเท้าแบบได้สรีระแบบนี้นะฮะแต่ว่าทำอย่างนี้ทำกับคลิกไม่ได้นะครับผมคลิกนี้ค่อนข้างจะต้องงอเข่านะฮะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ให้ความสบายกับผู้ขับขี่นะครับผมนะอ่ะมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับต้องเลือกให้ถูกต้องนะตามแต่สรีระของแต่ละคนนะครับผมแล้วคุณดูนะเดี๋ยวผมบิดให้ดูนะ นี่โอ้โหเป็นไง ความเร็วขึ้นด้วยนะครับควันขาวไม่มีนะ แล้วคุณดูดิเสียงเครื่อง smooth มาก โอ้นี่ผมบิดจนรถเขยื้อนแล้วนะแต่ว่าในคลิปเนี่ยผมว่าเสียงเครื่องเบามากๆคือมันนิ่ม smooth แล้วคุณดูไม่มีเสียงแปลกปลอมสายพงสายพานผมเช็คมาให้หมดแล้วนะ นี่เห็นไหม นิ่งมากเงียบมากนะครับคือ เรียกว่าคันนี้ที่สุดเลยจริงๆนะครับมา idling stop ทำงานนะครับตัวหนังสือยังคมชัดด้วยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็นี่ฮะไฟผ่าหมากไฟ hazard ไฟเลี้ยวเราเช็คไปด้วยในตัวเลยนะครับติดครบหมดนะครับผมไฟท้ายปั๊บปั๊บติดครบหมดมาดูด้านหน้าไฟสูงปั๊บปั๊บติดครบหมดไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาติดครบถ้วนนะครับไอคอนบนหน้าจอใช้งานได้ไฟสูงไฟต่ำบนหน้าจอใช้งานได้แปรแต่ปิดนะครับผมอ่ะโอเคปกตินะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องนะครับผม ปุ๊บ มาดูกันต่อในส่วนของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ต้องการจะเป็นอ่า generation ใหม่นะครับผมข้อดีของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบมันก็มีในสิ่งที่คลิกอ่า PCX หนึ่งร้อยห้าสิบโฉมเก่าทำไม่ได้เพราะว่าอ่าอีกอย่างหนึ่งเราที่ตอนนี้เรามาเปรียบกันนะครับคือตัวโฉมเก่าเพราะราคามันเท่ากันนะฮะแต่ว่าอ่าตัว PCX ในโฉมใหม่ราคาก็จะโดดไปเลยอย่างที่คุณเห็นมันไปนะประมาณ แปดหมื่น ไปเลยนะครับมันจะแพงไปเลยสมมุติอ่ามีมีงบเท่านี้ประมาณนี้นะครับผมเท่าๆกันเนี่ยเลือกตัวไหนดีต้องเลือกแบบนี้นะครับถ้าคุณเป็นคนใช้งานในเมืองจริงๆใช้ได้ทั้งคู่แต่คุณเน้นขึ้นลงบ่อยนะครับมีของที่จะวางด้านหน้าคลิกเนี่ยวางได้แต่ PCX จะวางไม่ได้เห็นไหมครับแต่กลับกันนะครับผมถ้าคุณขี่ระยะยาวมากหน่อยนะครับคุณจะเหยียดขาได้แต่คลิกเหยียดแทบไม่ได้เลยนะครับผมต้องเอาส้นเท้ามาฝากไว้ตรงนี้แล้วขายื่นออกมาก็อันตรายนะครับอ่าขาก็ค่อนข้างจะงอนะฮะหัวเข่าก็จะใกล้ติดตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นสรีระเนี่ยจะเหมาะกับผู้หญิงนะครับหรือว่า วัยรุ่นที่ไม่สูงมากนักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนตัวใหญ่ๆเนี่ยคลิกอาจจะไม่ตอบโจทย์นะฮะแต่ข้อดีของมันเนี่ยคือมันได้เครื่องบล็อกใหม่สี่วาล์วหนึ่งร้อยหกสิบน้ำหนักตัวเท่านี้เนี่ยได้หนึ่งร้อยหกสิบซีซีแล้วสี่วาล์วด้วยนะฮะคือมันแรงแล้วมันแต่งแรงต่อได้นะครับผมอ่าอันนี้ก็คือวัยรุ่นน่าจะชอบนะครับแต่ถ้าภูมิฐานหน่อยยังไงก็ไม่พ้น PCX แล้วตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับคันนี้เนี่ยมีของแต่งมันเล็กน้อยมีชิวหน้าเนี่ยเอาไว้สำหรับออกทริปได้นะครับผมโอ้โหงานดีใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็นี่ครับคุณผู้ชมครับ ดิสเบรกหน้าเนี่ยนะฮะโอ้โหเฮ้ยใช่ของโบชิหรือเปล่านะฮะไม่มั่นใจแต่งานดีมากๆนะครับทั้งซ้อร่องทั้งจานโตขึ้นนะครับผมการเบรกระยะเบรกของเขาก็จะดีมากยิ่งขึ้นด้วยดอกยางเหลือเยอะเพราะเขาวิ่งมาแค่ สี่พัน โลเท่านั้นตำหนิมีบ้างเล็กน้อยขีดข่วนตามการใช้งานมีระบบ combine brake กระจายแรงเบรกอันนี้มีตั้งแต่ PCX แล้วนะครับตัวโฉมเก่านะฮะก็ถ้าต้องการความสดใหม่โมเดลใหม่ตัวนี้เลยนะครับไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟหน้าไฟหลังเป็น Full แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับถ้อยเสียรูปแบบใหม่อ่ะเอาตรงๆนะอันนี้ สี่พัน โลนะฮะ คุณผู้ชมดูสวยงามนะใสเหมือนกันถูกไหมฮะแล้วคุณดูนี่นี่ฮะ PCX คันนี้ เผลอๆใสกว่าด้วยนะครับคือการบำรุงรักษาดูแลรักษาเนี่ยมันอยู่ที่แต่ละคนจริงๆนะครับอย่าง PCX คันนั้นผมถึงบอกว่าหนึ่งในพันนะครับถึงจะมีริ้วรอยบ้างแต่ใกล้เคียงป้ายแดงมากๆน้องๆป้ายแดงเลยดีกว่านะครับอ่ะโอเคนะฮะอันนี้เดี๋ยวมาดูเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกระจกตัวนี้แนวมากเลยนะ คือมันแข็งแรงมากนะครับของ จี เอ็ม เอ นะ เนี่ยคุณผู้ชมตอนแรกนึกว่ากระจกเดิมไม่ใช่นะกระจกใหม่นะครับขายใหญ่เบิ้มแล้วติดกับตรงนี้นะครับโอ้โหสามารถ mounting ใส่กล้องได้อีกด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันจับถ้อยเสียให้ดูนะครับเครื่องเย็นๆ กดปุ๊บมาปั๊บชึ่งเดียวติดเป็นไงล่ะนะฮะเดี๋ยวบิดให้ดูนะครับ อืม ควันขาวไม่มีนะครับผมความเร็วขึ้นตรงนี้จะเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะฮะ นี่ความเร็วขึ้นแบบนี้เลยนะครับอ่ะไฟสูงไฟต่ำไอคอนขึ้นหมดนะครับ Idling Stop นี่ติดครบหมดทำงานได้หมดนะครับผมอ่ะแล้วก็หน้าปัดหน้าจอกดดู Select ได้นะฮะก็จะมี Trip A Trip B นะครับ Average โอ้เมื่อกี้ไม่ทันได้เห็น Trip B Trip Average ห้าสิบกิโลลิตรนะคุณผู้ชมโอ้โหประหยัดน้ำมันมากๆสองตัวนี้ประหยัดพอๆกันเลยนะครับอ่ะแบตเตอรี่สิบสี่นะครับก็จะบอกสถานะได้ค่อนข้างเยอะและชัดเจนกว่านะครับ สี่พัน โลแท้นะคันนี้นะครับขออนุญาตดับเครื่องนะอ่ะมาให้ดูไฟหน้ากันก่อนแล้วกันนะครับไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำติดครบหมดนะครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะฮะติดครบหมดนะครับอ่ะแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ไม่มีนะเห็นไหมฮะไม่มีไฟ hazard หรือไฟพามาดนั่นเองใน PCX ยังมีนะครับเห็นไหมมันก็จะมีจุด ตัวนู้นดีกว่าตัวนี้นิดนึงตัวนี้ก็ดีกว่าตัวนู้นในบางเรื่องในบางมุมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรดีกว่ากันหรืออะไรเหมาะสมกว่ากันมันอยู่ที่ว่าตัวคุณใช้ประมาณไหนตัวแจ keyless ด้วยกันทั้งคู่เรียบร้อยแล้วเผลอๆจะเป็นบล็อกเบ้าเดียวกันด้วยนะโอเคขออนุญาตดับเครื่องนะครับ ปั๊บเรียบร้อยเลยนะรองรับ ยี่สิบ ทั้งคู่น้ำมันเก้าเอ็ด เก้าห้าโซฮอลใช้ได้ทั้งคู่นะครับสภาพรถถือว่าสวยงามทั้งคู่เลยนะคลิกมีของแต่งเป็นชิวหน้ากับจานโตมาอีกต่างหากนะครับเบรกดีคุณภาพดีเกินราคาแน่นอนนะฮะทั้งสองคันนี้ผมขออนุญาตขายในราคาแค่เพียง ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทคุณผู้ชมทั้งคู่เลยจิ้มคันไหนก็ไม่ผิดนะครับ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเนี่ยราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงอย่างอยุธยาปทุมธานีนะครับผมส่งให้ฟรีหมดสมุทรสาครสมุทรปราการนะครับนนทบุรีบางบัวทองส่งฟรีหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอันนี้ข้อแรกเรื่องการจัดส่งข้อที่สองตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับอันไหนเสื่อมเราเปลี่ยนให้ service ให้ใหม่หมดเลยคุณผู้ชมเอาไปใช้งานได้เลยทันทีแบบอุ่นใจได้และบริการที่สามรับประกันตัวเครื่องหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลเราก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามา service ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวสามบริการนี้เราให้ไปในราคาแค่ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทอย่าง PCX เนี่ยบางคนบอกโอ้มันมีถูกกว่านี้แน่นอนรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีรายงานตรงไม่แท้ต้องที่ Wolfper Bike อย่างคันนี้สภาพโทรมๆถ้าเป็นขาวส้มนะคุณผู้ชมห้าต้นฟังไม่ผิดห้าต้นถ้าเกิด drop มากๆเนี่ยสี่ปลายไปดูไปเช็คราคาดูได้นี่รถบ้านมือเดียววิ่งหมื่นโลแล้วสภาพนางฟ้าแบบนี้บอกได้เลยครับว่าห้าสามเก้าโคตรถูกโคตรคุ้มเพราะคุณไม่สามารถเอากลับมาทำแบบนี้ได้ในงบเท่านี้แน่นอนนะครับอันนี้คือรถเดิมแท้แล้วยางผมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังด้วยคู่หนึ่งเท่าไหร่แล้วนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นคุณได้ของที่มีคุณภาพกลับไปแน่นอนไม่ต้องไปเหนื่อยนั่งทำเองไม่ต้องไปเหนื่อยลุ้นเองแถมมีรับประกันของ Wolfper Bike ให้อีกต่างหากนะครับผมรับประกันตัวเครื่องยนต์หนึ่งเดือนไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งกี่พันโลก็จัดไปได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะขายรถอยากจะ turn สองคันนี้นะฮะคุณสามารถทักไลน์เรามาได้เลยนะครับอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับเรา Wolfper Bike เรารับซื้อให้ราคาสูงแล้วไปถึงที่ด้วยครับคุณผู้ชมโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติอีกรวดเร็วอีกครับอ่านอกจากไปถึงที่บริการถึงที่แล้วยังเร็วอีกและไม่มีความเสี่ยงแต่อย่างใดเพราะว่าคุณจะได้รับเงินก่อนเช็คเงินว่าเงินเข้าแล้วค่อยปล่อยรถครับคุณผู้ชมเป็นไงฮะสบายใจหายห่วงไหมครับโคตรแฟร์เลยนะผมว่าแบบนี้นะฮะเงินเข้าก่อนคุณค่อยปล่อยรถรถยังอยู่ที่คุณรอเช็คเงินให้เข้าเรียบร้อยนะครับและไม่ต้องรออนุมัติด้วยไปหมดนะสู่ไหโกลกอะไรเราก็ไปรับซื้อให้หมดทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับสามบริการนี้ให้ไปอย่าช้าอย่าคิดนานบอกได้เลยว่าช้าอดถ้าโทรมาแล้วไม่ติดอาจจะติดสายท่านอื่นหรือคันอื่นอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อนะครับผมโอกาสยังอยู่ในมือคุณครับกดโทรมาได้เลยฮะ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า จองก่อนได้ก่อนเลยนะ โอ้โห รถขาวๆไปไวนะบอกให้ โดยเฉพาะตัวนี้มันขึ้นแท่นรถสะสมไปแล้วนะครับ ใครที่ได้ไปบอกได้เลยว่ายิ้มตลอดแน่นอนแล้ว คุณจะรักรถคันนี้มากๆ ใช้จนลูกหลานบวชก็สบาย อะไรถูกมากคุณผู้ชม แล้วนี่เห็นไหม PCX เงี้ยลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งได้โช้คคู่นะครับ แต่คลิกก็ได้ความสดใหม่นะจะโช้คเดี่ยวเป็นโช้คที่ใหญ่นะ แกนเขาใหญ่กว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีดีมีเสียกันคนละแบบนะครับผมใช้ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นจิ้มได้เลย หรือถ้าแบบเออไม่ได้ซีเรียสอะไรมากขี่ไปทำงานนู่นนี่นั่นนะฮะคันไหนยังอยู่จองกันนั้นครับเพราะรถมันจบไวบางที สิบถึงยี่สิบ นาทีไปเรียบร้อยนะครับผมอย่าลืมไปกดติดตาม Facebook สำคัญมาก Facebook เนี่ยเพราะว่าผมจะลงรูปประมาณทุ่มสองทุ่มนะให้ดูก่อนนะครับว่า จะมีอะไรเข้าในวันถัดไป คุณเห็นแล้วถูกตาต้องใจคุณทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดราคาพร้อมกันแบบนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ